ปีกมันจะอยู่บริเวณขาไข่นกอีมูจะเหมือนอะโวคาโดลูกใหญ่ๆสีหนึ่งนอนข้างในดูเซ็กซี่มากๆเลยอุ้ยอุ้ยปิดหน่อยปิดหน่อย ลูกค้ามาเนี่ยค่ะกระเป๋าหน้าทองนะคะ โอ้พี่โตค่ะ ตั้งท้องแค่สามสิบสามวันประมาณเดือนหนึ่งลูกจิงโจ้เกิดมาตอนแรกขนาดเท่านิ้วก้อยน้ำเก่งด้วยนะคะสำหรับเจ้า Red River Hog หมูป่าแม่น้ำแดงค่ะ ใน Lion King มันชอบร้องเพลง Hakuna Matata หน้าตาน่ารักดีกินอาหารได้ไม่เลือกซากพืชซากสัตว์แมลงตอนเล็กๆนะก็ได้นะ ว้าวผมต้องลุกขึ้นมาหน่อยลูกลุกขึ้นมาหน่อยครับอันนี้ได้ไหมนี่โอ้โห เก่งมากเก่งหน่อยน่าจะซ้ายทั้งคู่แล้วล่ะ น่าจะซ้ายทั้งคู่ละนี่ผมก็ป้อนได้เหรอนี่แล้วด้านหลังก้อนทองก็จะตามไปเรื่อยๆได้ไหมคะคุณแม่เอาอีกอันหนึ่งให้หมดเลยโอ้ยให้เลยให้เลยว้าวทำยังไงล่ะพี่ต้น เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่เอากล้วยมาฝาก
ก็คือไฮยีน่าลายจุดค่ะ Spotted hyena ค่ะเขามีฟันและกรามแข็งสังเกตนะคะ ตรงหน้าแข้งหน้าขาของเขาค่ะจะมีสีสังเกตนะคะ ตรงจมูกของเขาที่ทางด้านขวามือของทุกท่านเลยนี่กำลังสวีทกันอยู่เลยนะคะทั้งสองตัวค่ะ นี่ก็คือสิงโตแอฟริกันนั่นเองหรือ African lion นะคะส่วนทางด้านซ้ายมือที่กำลังนอนโดดเดี่ยวนะคะนี่ก็คือสิงโตขาวค่ะ white lion นะคะสิงโตขาวสิงโตแอฟริกันเป็นสิงโตสายพันธุ์เดียวกันเลยแต่เพียงแต่ว่าสิงโตขาวทางด้านซ้ายมือเขามีความผิดปกติทางด้านเม็ดสีนะคะ เราจะไม่เรียกว่าภาวะเผือกค่ะ จะเรียกว่าภาวะด่างนั่นเองนะคะ ตัวผู้ค่ะก็จะมีแผงคอตัวเมียไม่มีแผงคอนะคะ ก็แยกกันได้อย่างง่ายๆชัดเจนเลยจะเห็นเขานอนๆอย่างนี้สิงโตเขาค่อนข้างขี้เกียจเลยนะคะเขานอนวันละสิบหกถึงยี่สิบชั่วโมงเลยค่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะนอนลากยาวนะคะเขาก็จะหลับๆตื่นๆทางด้านขวามือทุกท่านเลยนะคะ ที่เห็นนะคะจริงๆมีสองฝั่งนะคะ แต่ด้านซ้ายเขาจะหลบอยู่หลังโขดหินนะคะอ่าด้านขวามือเลยมีหมาค่ะ มีหมา มีคนหรือว่ามีพระอาทิตย์นั่นเองคนตัวนี้นะคะ ชื่อว่าเจ้าตัวนี้เป็นเสือโคร่งค่ะ เป็นเสือโคร่งพันธุ์เบงกอลนั่นเองนะคะ เสือโคร่งเสือโคร่งเบงกอลนะคะ ใหญ่มากนี้เลย เพื่อนของน้องเสือนะคะ นี่ก็คือกวางป่ากวางม้ากวางเซมบรานั่นเองนะคะ หรือว่า zebra deer นะคะ ก็เอาไว้อยู่เป็นเพื่อนเสือนะคะ ให้เสือดูเฉยๆนะคะ เขามีรูปร่างลักษณะคล้ายกับม้าเลยค่ะ เราจึงเรียกเขาว่ากวางม้านั่นเองนะคะ ตัวผู้ก็มีขาตัวเมียไม่มีขา
เรือนอนอยู่
Like a cross between a cat and a bear, or they are active during the day and at night. Binturongs are normally quite shy,
เสร็จงานแล้วรีบกลับรีบกลับ
but can be aggressive when harassed,
ไอตัวหลังนั้นมันกลัว
and they can use their powerful jaws and teeth in self-defense.
ค่อยๆเดินไอตัว หน้ามัน ชำนาญ ไปละลงทางกันละให้กูลงน้ำก่อนเนี่ยปลานี่
รองจากเสือโคร่ง ลักษณะของมันจะมีจุดสีดำทั่วลำตัว ชอบเล่นน้ำ